ในโลกฟุตบอล การให้สัมภาษณ์เพียงไม่กี่ประโยค สามารถสั่นสะเทือนทั้งสโมสร หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะและผู้จัดการทีมได้ และตอนนี้ชื่อที่อยู่กลางวงพายุทั้งหมดก็คือโมฮาเหม็ด ซาลาห์ซูเปอร์สตาร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลมาตลอด 8 ปีที่ผ่านมา แต่สถานการณ์ล่าสุดมันตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จนแฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่า นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในยุคของเขากับหงส์แดงหรือเปล่า เรื่องมันเริ่มจากการที่ซาลาห์ออกมาพูดตรงๆว่า เขาถูกโยนให้เป็นแพะเวลาทีมผลงานไม่ดี และเขายอมรับแบบไม่ปิดบังว่า ความสัมพันธ์กับอาร์เน่ สล็อตไม่ดี และอาจไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อีกต่อไป คำพูดเพียงเท่านี้ก็ทำให้บรรยากาศภายในทีมร้อนระอุขึ้นมาทันที สื่ออังกฤษทุกสำนักรายงานตรงกันว่ามีโอกาสสูงมากที่ซาลาห์จะย้ายออกในตลาดเดือนมกราคม นั่นคือจังหวะที่ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตัวเก่งของแมนยูไนเต็ดเข้ามาเติมเชื้อไฟ ด้วยประโยคที่เล่นเอาแฟนบอลทั้งสองทีมต้องหันมามองกันพร้อมหน้า ริโอพูดติดตลกว่าให้แมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอซื้อซาลาห์ไปเลยไหม เขารู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ และไม่มีทางที่ซาลาห์จะย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดง แต่นั่นแหละคือสไตล์ของริโอ ทั้งกวน ทั้งแสบ แต่ก็พูดความจริงแบบไม่อ้อมค้อมในเวลาเดียวกัน เขาเสริมต่อว่าไม่มีทางที่โมซาลาห์จะมาแมนยูไนเต็ด เขาไม่มีคุณสมบัติแบบรูนี่หรือเตเวสที่ทุ่มเทสุดหัวใจให้สโมสร ประโยคนี้ทำให้หลายคนชะงัก เพราะมันตีแสกหน้าแบบตรงๆ และสะท้อนว่าในมุมของริโอ ซาลาห์อาจไม่ได้มีความเป็นไอคอนของสโมสรแบบที่แฟนบอลเชื่อกันตลอดมา แต่สิ่งที่หนักกว่านั้นคือคำพูดช่วงท้ายของเขา ผมคิดว่ามันจบแล้ว มันเลยเถิดไปมาก ซาลาห์คิดอย่างชัดเจนว่าผู้จัดการทีมมีเจตนาแอบแฝง และต้องการให้เขาออกจากสโมสร นี่ไม่ใช่มุกตลก ไม่ใช่การแซว แต่เป็นบทสรุปที่ฟังแล้ว เจ็บจริง หนักจริง และสะท้อนความร้าวลึกภายในลิเวอร์พูลตอนนี้ เพราะอย่าลืมว่าซาลาห์ไม่ใช่ผู้เล่นธรรมดา เขาทำไปแล้วมากกว่า 250 ประตู 116 แอสซิสต์จากกว่า 420 นัด เขาคือหนึ่งในกำลังหลักที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 2 สมัย รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและถ้วยใหญ่อีกหลายรายการ เขาคือคนที่พายุคลิเวอร์พูลคืนชีพอย่างแท้จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ผู้จัดการทีมชุดปัจจุบันอาจมองว่าถึงเวลาต้องสร้างยุคใหม่ และอาจไม่มีซาลาห์อยู่ในแผนแบบเดิมอีกต่อไป จึงไม่แปลกถ้าเส้นทางของทั้งสองฝ่ายจะเดินมาถึงจุดที่ต้องเลือกอยู่ต่อหรือต้องย้าย และเมื่อความรู้สึกของซาลาห์ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเขารู้สึกไม่เป็นที่ต้องการคำตอบก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย ตลาดเดือนมกราคมอาจเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างถูกตัดสินแบบเด็ดขาด และถึงแม้ประโยคของริโอจะมาในรูปแบบติดตลก แต่เมื่อมองลึกลงไป มันสะท้อนความจริงที่หนีไม่พ้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างซาลาห์และลิเวอร์พูลอาจเดินทางมาถึงจุดที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คำถามคือ นี่คือจุดจบจริงๆ หรือยังมีโอกาสเยียวยา หรือฤดูกาลนี้จะเป็นปีสุดท้ายของซูเปอร์สตาร์เบอร์ 11 แห่งแอนฟิลด์ ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่เดือนมกราคม และคำตอบจะชัดเจนขึ้นเร็วๆนี้ แฟนๆแมนยูและลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ